รีวิวเวิร์คชอปบริหารการเงินส่วนบุคคล CashFlow คืออย่างนี้ทุกคนเมื่อวันเสาร์ที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมา พวกเรา Get Next Community ได้จัดเวิร์คชอปบริหารการเงินส่วนบุคคล CashFlow กัน เริ่มลงทะเบียนเนี่ย9โมงครึ่งเริ่มจริง 10 โมง เสร็จตอนเที่ยงตรงเป๊ะอ้อรอบเนี้ยแชร์เข้าห้องกันถูกๆ ไม่แพงไม่แพงเวิร์กช็อปนี้นะอยู่ในรูปแบบของบอร์ดเกม ชื่อไทยคือบอร์ดเกมกระแสเงินสด อันที่เขียนอยู่ในหนังสือซีรีส์พ่อรวยสอนลูกเล่มเงินสี่ด้าน ESBI ไม่ใช่เกมเศรษฐีนะ คนละอย่างกัน เกมนี้จะสอนให้เราบริหารการเงินส่วนตัวเป็น ซึ่งมหาวิทยาลัยไม่เคยสอน แม้ไม่มีพื้นฐานไม่มีความรู้ทางการเงินเลยก็เล่นได้ เราสอนให้ เกมจะจำลองชีวิต การทำงานการเงินของเราขึ้นมา เหมือนจริงมาก มีการทำงานได้เงินเดือน จับจ่ายใช้สอยการลงทุนทำให้เราได้เรียนรู้นิสัยการเงินของเราโดยแท้จริง เกมจะสอนให้เรารู้จักเก็บออม แล้วนำไปลงทุนต่อยอดที่เขาเรียกว่าเงินต่อเงิน เกมสอนให้เรารู้จักสร้างรายได้แบบต่อเนื่อง บางคนก็เรียก passive income หรือ continuous income โดยเราจะมี guest speaker หนึ่งท่าน เป็นคนสอนหลักการพื้นฐานในรอบนี้ ซึ่งก็คือคุณอั๋นของเรานี่เอง ส่วนป๋องรับบทสวอต banker คุมโต๊ะนำเกมจ้า จบรอบมีการแชร์ trick ในการสร้างรายได้แบบต่อเนื่องด้วย เกมสนุกมาก บรรยากาศดีมาก เหมาะสำหรับทุกเพศ ทุกวัย ทุกช่วงอายุ น้องๆมปลาย นักศึกษากำลังเรียน หรือจบใหม่ First Jobber ลูกจ้าง พนักงานประจำ พ่อค้า แม่ค้า ขายของออนไลน์ อินฟลูเอนเซอร์ ดารา นักร้อง นักแสดง ทุกคนที่อยากบริหารการเงินส่วนบุคคล อยากมีอิสรภาพทางการเงิน ต้องลองมาเล่นดูนะ มันดีมาก ใครอยากมาลองร่วมสนุกกับเวิร์กช็อปนี้ดู เม้นสนใจไว้ใต้คลิปนี้เลยนะ ไว้จัดอีกทีเมื่อไหร่เราจะทักไปบอกจ้า จบรีวิวแล้ว บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ